อ่าครับ
เอาแม่ถามไหมอ่าน้องชื่อ
น้องไทยกฤษดามาเล่ามาล่าการโชคครับ
แล้วน้องคะ
น้องนกจิ๋วหมอลำอลังการโชว์ค่ะ
มื้อนี้มาเบิ่งหนังคายอ้อแม่นบ่ลูก
ครับ
แมนครับมาเบิ่งหนังคายอ้อติดตามตั้งแต่เพิ่นเริ่มทำแรกๆนะครับเป็นเป็นหนังแบบว่าตัวว่าเป็นหนังในในวงการหมอลำวงแรกที่ที่เริ่มทำนะครับก็เลยสนใจนะครับเลยอยากมาเบิ่งแล้วก็ส่วนหนึ่งก็มาให้กำลังใจพี่ชายครับบอสโจด้วยนะครับให้กำลังใจครับ
เหรอคะ
อ๋อ
แล้วน้องล่ะค่ะ
ค่ะ
เป็นจั่งใด
ก็ ก็ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นกับหนังที่จะได้มาเบิ่ง
อ๋อ
ก็สิมาติดตามแล้วก็มาให้กำลังใจ
บัดนี้แม่แม่ถามเรื่องน้องอยู่อลังการโชว์แม่นบ่ลูก
ใช่ครับ
ในฤดูกาลแรกเลยใช่ไหมลูก
แมนครับ
อ่ะฤดูกาลแรกแล้วบัดนี้จะเข้าซ้อมมื้อใดหรือจั่งใดลูก
อ่า เข้าซ้อมประมาณวันที่หนึ่งสิงหาครับเข้าบ้านพักพร้อมกันครับ
อ๋อเข้าหนึ่งสิงหา
ใช่ครับ
แล้วน้องล่ะคะเข้าเหมือนกันเข้าคือกัน
เขาพร้อมกัน
อ๋อ
อันนี้ก็คือขอมาแล้วครับบางส่วนเพราะว่าเรามีไลฟ์สดกลุ่มปิดด้วยนะครับ
อ๋
อ๋อ
ใช่
อ
ไลฟ์สดกลุ่มปิดเริ่มตั้งแต่ไหนลูกเริ่มเริ่มไปแล้วแม่นบ่
อี พี แรกวันที่สิบห้าเราเราไลฟ์สดผ่านมาแล้วครับแล้วก็
อ๋อสิบห้าที่ผ่านมาไลฟ์ไปแล้วที่วัดศิวดลมา
วันที่ ที่บอกว่าเออที่วัดศิวดลมาบอกมัน
ใช่ไหม
ใช่อันอัน
มีงาน
เออ
นั้นของ
มันมีงานอะไรนะของ
จะมีของเสียงเสียงวิหกที่ไลฟ์ไปต่อวันที่สิบสองที่พี่
ใช่ใช่
อ๋อ
วัด
ใช่
เออพี่วัดก็มา
ที่วัดที่นัดมาใช่ครับ
อ๋อ
เออ มันเป็นงานอะไรนะวันนั้น
เป็นงานไลฟ์สดกลุ่มปิดไลฟ์สด
เป็น ไอ้อะไรอะไรนะ
อันนี้ถือว่ารุ่นแรก
มันชื่อชื่องานอะไรนะ
เมืองลับแล
รุ่นแรกของอลังการโชว์
เออ
แม่นรุ่นแรกครับผมรุ่นแรกได้
อ่ารุ่นแรกเลย
โอ้นี่
ครับผม
เปิดกูอลังการโชว์
รุนแรง
แม่นแม่นครับผมเบิ่งอยู่ครับเบิ่งไลฟ์สด
เออ
อ๋อปังปังเลยเนาะ
ของ เบิ่งอ่า
ถ้าว่าเปรียบเทียบกับคือภาพรุ่นแรกเออ
แม่นครับขอเบิ่ง
ภาคแรกเลยมัน
เออ
เห็นน้องมิ้นเนาะครับมื้อนั้นเป็นมื้อคืนวันหยังก็คืนไปที่ไลฟ์สดที่แต่งตัวเป็น
ภาคแรก
เมืองลับแล
เมืองลับแลครับครับผมแม่น
เรื่องรับแรก
อ๋อเปิด
น้องมิ้นก็น่ารักสวยครับผม
นั่นน่าจะเป็นของเสียง
สวย
ครับ
วิหก
อืม
อ๋อใช่ใช่
ใช่ครับแต่ว่าของอลังการโชว์อันนี้นี่จะเป็นคนละวง
เออค่ะ
ใช่ครับของอลังการโชว์จะเป็นอีกวงหนึ่งแต่ว่าผู้บริหารคนเดียวกัน
ครับครับ
เออ
อ๋อครับผม ก็ เอฟ ซี นะครับบอสนุบอสนกนะครับ
น้องน้องมี
ผู้ใดเป็น
ผมนะครับ
ประสบการณ์
ผู้จัดการในอลังการโชว์มัน
อ่าอ่าคนละคนละคน
อืมอ่า
ครับบอสนกบอสนกและผู้จัดการ
ให้ถามเนี่ยอันพ่อใหญ่แพ้เรามาแล้วผู้ใดสิไปเป็นตลกอยู่นั่น
บ่บ่ใช่แพทย์
อ๋อพญาแพทย์เป็นอัน
มีอยู่ครับแต่มีมีหลายคนหลายคนจะรับมาเพิ่มแน่ครับมีอยู่ครับ
โอ้ยพ่อว่าสิไปสมัครอยู่เด้นี่
มามามาเลยครับ
อ้าว
เต็มไป
เต็มไปหน่อยพ่อว่าสิไปสมัครอยู่เด้
เต็มไป เต็มไป
อ่า
คอนวอยก็ได้มั้ง
ไปนำหมอลำคักอยู่เด้สมัยแต่ก่อนแล่นนำหมอลำอยู่
คาด บ้านมื้อนี้คาดว่าหมอลำคณะหมอลำเว้ากันอยู่เมื่อกี้นี่
สิมาหลายบ่เฮาเฮาเฮามา
อ่า
หลายบ่
ทำนี่บ่
มีมีทีมงานก็มีมาอีก
อ
อ๋อทีมงานก็
มีมาอีกอยู่
่าครับผม
มีเพราะว่า
เพิ่นเพิ่นมื่อนี้เพิ่นเพิ่นบอสนกก็ติดถ่าย
น้องแอดมินคนใหม่
เอ็ม วี วันนี้ครับบอสนกติดถ่าย
อ๋อ
เอ็ม วี เพลงใหม่ครับกำลังเพิ่นจะสีน้ำมากครับ
อ๋อบอนนกก็สิมามื้อนี้เห็นบ่
มามามา มารอบนี้บ่
ใช่อ่าน่าน่าจะรอบค่ำกว่านี้อยู่ครับเพราะว่า
อ
อ๋อ
คนไทย
๋อถ้าถ้าทาย
อ๋อเพิ่นถ่าย เอ็ม วี เพิ่นก็จะมารอบค่ำ
ถ้าทาย บอสนกนำนะครับ
รอบรอบรอบ
นี่ครับแอดมินเขาให้ผมเบิ่งอยู่ครับเพิ่นซื้ออันซื้อโน้ตบุ๊กให้ไหมครับนี่ครับ
อ๋อ
โตแห้งแล้วครับ
ซื้อโน้ตบุ๊กให้เลยติ
นะครับซื้อโน้ตบุ๊กอย่างต่อตัว
ได้โน้ตบุ๊กใหม่เลยเหรอ
ได้ได้รุ่นใดกับบัดนี้
อ่าเลโนโว
เลโนโวเต็ม speed แต่บักหาหมื่น up โอ้โห สุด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 แจ๋วครับผม
สุดยอดบอดนก
แอดมินคนใหม่ครับผม
สิบเก้าสิบเก้ายี่สิบนี้ไปแห่กำลังใจทีมงานเสียงหกและอลังการโชว์ครับที่ร้อยเอ็ด
ค่ะแล้วเปิดวงเมื่อใดลูก
อยู่ร้อยเอ็ด
เยอะแต่ครับ
ร้อยเอ็ดสาเกตฮอครับเป็นงานมหกรรมอีสานร่วมหมอลำหลายคณะอยู่ครับมีหลายมือ
เมื่อใดลูก
อ๋อ
ของของ
เก้ายี่สิบ
ของเสียงหกสิบเก้ายี่สิบของอลังการโชว์ครับอาจจะมีสาวหน่อยน้ำหรือเปล่า
บอบอบอ
อ๋อ
มีหลายมีหลาย
สิบเก้ายี่สิบ
สิบเก้ายี่สิบเดือนหน้าป่ะลูก
อ๋อ
เดือนนี้
เดือนเดือนนี้
เดือนนี้
เดือนนี้บ่
จะถึงใช่ครับ
นี่ว่านี่
น่าจะมีประตู
บ่มืออื่นมือฮื้อนี่
เอาสิมืออื่นมือหื้อนี่ก่อน
แม่ครับมีหมอลำหลายคณะครับ
อ๋ออยู่อยู่ไอ้สาเกตบ่อยู่ร้อยเอ็ดเนาะ
สาเกตอยุสาเกตฮอ
สาเกตฮอ
อ๋อ
สาเกตฮอ
ร้อยเอ็ด สายเกตหอร้อยเอ็ด
อ๋อครับผมครับผม
มีหมอลำหลายคณะหลายหมื่นเลยครับ
อ๋
ร้อยเอ็ดเนาะ
ครับผม นี่ครับเป็นกำลังใจให้นะครับ
อ
มันร้อยเอ็ดบ่
น้องๆนะครับ นะครับ
นี่ครับรอย
ร้อยเอ็ด
อ่า
สาเกต
ศิลปินนักร้องนะครับของอลังการโชว์นะครับผม
ค่ะฝากน้อง
ฝากน้องนะครับน้อง
น้อง
นะครับผม
พายกฤษดาครับ
ไข่กฤษดา
น้องไทยกฤษดาน้อง
ครับผม
นกจิ๋วกนกวรรณ
ลูกจิ๋วกนกวาน
อยู่กนกวันนะครับผม
ไอ้นี่น้อง
อยาก
<laughs> แอดมิน
อ่านะครับผม
มีแต่คนหนาฮักค่ะ
ครับผม ครับผม
ฝากน้องด้วยนะคะอลังการ
ไม่อะไรจากงาน
เข้า
โชว์ปีนี้อลังการแน่นอน
อลังการแน่นอนครับผมอลังการสมซื้อเลยเหรอ
เปิดวงมือใดลูก
เปิดวงวันที่ยี่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดกันยายน
ยี่สิบเจ็ดกันยายน
ครับของอลังการโชว์
สิงหากันยาก็ใกล้ก็ใกล้เร็วกว่าหมู่ตัวนี้ว่ามันตุลา
โอ้ เอาก่อนมูเลย
เอาก่อนหมู่เลยตัวนี้ยี่สิบเจ็ด
สิงหากันยา
เปิดที่ไหนแอด
ยี่สิบเจ็ด
เร็วๆนี้ตัวนี้เนาะ
มินรู้ไหม
ยี่สิบเจ็ดอยู่ที่ตลาดคลองถมอำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรครับ
โอ
อ๋อ
อยู่ที่
กูแก้ว้กูแก้ว
เจอกันเจอกันนะครับผมวันจีดเนาะ
ตลาดของผมวันอาทิตย์เหรอ
อ๋อบัน
งานงานครับ
อ่า ครับ
ตลาด
ตลาด
อาทิตย์
นัดวันอาทิตย์ป่ะ
ของผมวันอาทิตย์มันวะ
ตลาดนี้แหละครับแม่ครับ
ครับ
อ๋อเพราะว่ามันมีสองหม่องนี้
อ่ะ มีไผอยู่แถวบ้าน
มันมีวันพุธกับ
บ้านนาดีสร้างบงบ่เนี่ยมีบ่
เออ
ของของเซฟหกวันที่สาม
กลุ่มพม่ามีบ่
เออ
ตุลาครับ
ของที่วันที่สามตุลานะครับฝาก
วันที่สาม
ครับ
กันด้วยครับเรื่องหมอลำเซลโมสกลครับเปิดวันที่
บ่มีเนาะอันนี้มันโตมาจากไสก็ไอ้น้อง
มาจากหน้าหวานนครพนมครับ
สามครับตุลานะครับ
นครพนมอ๋อคนนครพนมผิวดีรอเนาะ
อ๋อหนุ่มนครพนมก็รอเนาะ
ที่เดียวกัน
อ่าที่ครับที่โรงเรียนกูแก้วครับเอ้ย
อันนี้น้องไอ้มาจากไสลูกกนก กนก
จากเมื่อวัยเกิดค่ะร้อยเอ็ด
โรงเรียนบางกอกครับ
ร้อยเอ็ดเนาะ
อ่าที่บ้าน
โรงเรียน
สาว
อ๋อ
สำนักงาน
ร้อยเอ็ด
เอาสู้ๆลูกเด้อ
นะครับของผมใช่เลยครับ
สู้ๆค่ะ
สู้ๆสู้ๆสู้ๆ
ขอให้ได้มาไล่ปัง
อยู่สนามโรงเรียน
วัน
ขอให้ปังๆ
เลยครับ
เอฟ ซีเยอะๆ
สนามโรงเรียน
ๆเอฟซี
นะครับ
เลย
เยอะๆนะลูกนะ
อ่าครับ
วันที่สามตุลาสองพันหกสิบแปดครับร่วมเป็นน้ำใจครับเด้อครับ
ครับ อ่า
ตุลา อลังการโชว์เปิดวัน
เมื่อใดก็
สามตุลา
อ่าเสียงหกเปิดวันที่สามตุลาหกแปดครับ
สามตุลาเราอลังการโชว์เมื่อใดครับ
ยี่สิบเจ็ดกันยาครับ
ยี่สิบยี่สิบเจ็ด
โอ้
ที่บ้าน
กัน
ต้องเปิดก่อนเนาะอลังการโชว์เนาะ
จีครับ อ่าผมเปิดก่อนครับ
โอเคเดี๋ยวไม่พลาดทั้งสองงานแน่นอนนะครับผมนะครับ
ระวัน
ครับ
ระวันแล้วสิยืมหางเครื่องเงินเสียมีหก
อ๋อ มีทีมโอ้มันมีบางทีมันชนกันนะครับต้องมีแบบทีมเต็มเต็มร้อยครับ
เออ
นะครับเดี๋ยวนี่ครับฝากด้วยนะครับทีมถ่ายหน้าเวทีนะครับ
ทีมไทยหนาเวที
อ่าหน้าเวทีจำไว้นะ
อ่า
เดี๋ยว
ลูกนะ
อ่า
เห็นกันเห็นหมูพ่อ
เห็น
ได้เห็นตลอด
หนาเวที
ตลอด
ครับต่อไปครับผม
แบบยืน
แม่ครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆนะครับพี่
ครับผม โอ้
เออ
น้องครับนะครับฝากให้ครับพี่น้องครับหนังของบอสโจที่วันนี้สาวหน่อยไปนะครับพี่น้อง
สี่ สี่ที่นั่งนะครับผม
แม่ไปเบิ่งมาแล้วรอบเช้า
คายอ่อนครับพี่น้องนะครับขอให้ยอดบนครับตรงไลพันหลายนะครับด้วยครับสนับสนุนคายอ่อนด้
ครับ ครั
โอ้
วย
บ
เชียร์ให้
ครับ
นี่ครับ
ขนลุกเลย
คนลุกเลยนะแบบนี้
เชียร์ให้คนลุกเลยครับผม
ครับ
คนลุก
อ่า
ขอบคุณ
เลย
ลูก
ครับ
ครับผมครับ
ฝากถึงบอสโจ
ครับฝากคลิปนี้ถึงพี่บอสโจนะครับ ก็อยากให้หนังคายอ้อนะครับ ประสบความสำเร็จดังที่บอสโจตั้งเป้าหมายไว้หรือว่า ก็ขอให้เกินความคาดหมายของบอสโจที่ตั้งไว้ให้ทะลุ
น้องพูดดี
พันล้านไปเลยนะครับ
อืมอืมครับ
ฝากถึง
ฝากถึงอีหลาได้เนี่ย
ฝากถึงคนนี้แน่นี่
ฝากถึงน้องกีฬาอุ๋งอิงนะครับ
เออเออ
ดังอยู่แล้วก็ให้ดังเป็นไปอีกนะครับเป็นดาราหน้าเวทีแล้ว ก็ขอให้เป็นดาราหน้าจอแก้วนะครับ หน้าจอเวทีแล้วก็ขอให้คนรู้จักทั่วประเทศไทยครับ
ฟ้าเป็นอะไรเนี่ย
ครับ
มันเลี้ยวเบื้องหน้าอยู่นะ
เป็นเป็นแต่แม่ยกหลายอยู่
เลี้ยวเบื้องหน้าเลี้ยว
เฮงเฮงปังๆโอ้นี่
น้องน้องน้อง
น้องสิดังแต่บางหน้าเสื้อ
น้องเลี้ยวเบื้องหน้า
น่าจะอายุเท่าอุ๋งอิงครับคิดว่า
ผมเนี่ย
แล้วลูก
เนี่ย
ครับสิบสิบน่าจะสิบแปดประมาณ
หนูเหรอ
ครับ
อ๋อ
ยี่สิบสิบแปดเหรอลูก
อีหลาสิบเก้า
อันนี้อีลาสิบเก้า
เวลาสิบเก้า
อีหลาอีหลาอีหลา
อีลาสิบเก้า
โอ้เต
โอ้อะไรกัน
โอ้
ไล่ๆกัน
อีหลาสิบเก้า
โอ้นึกว่านึกว่านึกว่าอีหลานี่
เอออีลานี่โบแมนอีลา
เอาโอเคครับผมขอบคุณมากๆนะครั
ครับโชคดีนะ
บ
พี่หงขอบคุณ
ลูกขอให้
ครับ
นะครับ
ปังๆแม่ว่า
ครับ
เด้อ
แม่ดูหนูหวยเองแล้วหนูหนูต้องปังเชื่อแม่
ปังแน่นอนนะครับ
ปังปังปัง
เชื่อเชื่อ
ปังปังแน่นอน
แต่แม่ยกหลายเนาะ
อุ้ยเนาะ
เป็นจริง
สุดยอด
รูปรอผิวผิวดี
ว่าลูกแต่งชุดเพชรขึ้นไหมอุ้ย
เนี่ย
โอ้ย
ขนลุก
เอ๊ะ
อีหลี
รับสมัครแม่ยก
เบิ้งเขาม่วงหนาอยู่พุ่นอ่ะ
รับสมัครแม่ยกอยู่ได้ครับ
เ
คร
รับสมัครัแม่ยก
บ
ออ
ครับผม
เออเอา
น้องยังก่อนเอาชัดๆให้พี่น้องได้ฟังน้องอะไรนะ
เอาน้อง ชัดๆมึงอีกฟังว่าชัด
น้องยังก่อน
น้องไทยกฤษดาหมอลำหมอลังการโชว์
น้อง
น้องไทยกฤษ
ครับ
น้องไทย
ดา
น้อง
เป็นเขาน้อง
ครับผม
น้อง
ไทย
ถ้าภาษาเราก็เรียกวาเลนไทน์แหละครับว่าภาษาบ้านผมเนาะอ่
ทาย
เออวาเลนไทน์
าอ่า
น้องทายว่าเป็นไทยปัญหาเนี่ย
เริ่มไทย
เออน้องครับผม
ว่า
อันนี้น้อง
น้อง
วาเลนไทน์น้อง
เอาชัดๆน้อง
วาเลนไทน์
น้องชัดๆลูก
น้องนกจิ๋วกนกวัน
น้องนกจิ๋ว
น้อง
นกจิ๋ว
นก
นกจิ๋วกนกวัน
นก
ว่านก
ครับผม
นกตัวน้อยๆ
จนนกนกตัวน้อยๆน่ารัก
โอ้ น่ารักครับน่ารักน่ารักเสียงดีครับเสียงนี้คนดีผมดูไอ้ไลฟ์ไอ้อะไรนะอ่าเขาเรียกว่าสมัครเขาเอิ้นออดิชั่นบ่
เขาต้องแปลภาษา
ครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่นี่ออดิชั่นนี่เสียงดีครับผม
สุดยอดลูกแม่ดูหัวเฮงแล้วสองคนนี่
นะครับ
เมื่อ
สุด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 เลยครับเด็กสองคนนี้ครับ
เมื่อปิด ไป ลุยตมอยู่เด้อพ่อกับแม่ถ้าพ่อกับแม่ก็พากันไปลุยขี้ตมเมื่อมือปิด
อ่า เสียดาย วันปิดเนาะขี้ตมเนาะอ่าอ่า
มือปิดเสียงวีหก
โอเค
ครับ
ขอบใจ
เอา
โอ้
มาก
โอเค
ก็ไป
นะลูกขอให้เฮง
โอเคครับผม
ไทยอลังการโชว์
ปังๆนะครับครับ
ครับ เก็บบรรยากาศให้ครับผม
อ๋อฝากน้องๆไว้ครับผม
ครับครับเจอกันในวงการชนนะครับ
ครับผมครับผมครับวันที่ยี่สิบเจ็ดเจอกันนะครับ
ครับ เดี๋ยว เดี๋ยว
ครับ
ครับครับผม
เดี๋ยวแม่ถามแม่ถามช่วงนอกแม่จะถามว่า
ครับผมโอเคโอเคครับเดี๋ยว
ถาม
เบิ่งแล้วสิ
รอเดี๋ยวรอถามอยู่นะ
ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอถามอยู่โอเคครับครับ
โอเคโอเคครับลูก
ฝากหนังไฟอ่อนนะครับ
เฮงๆปังๆครับ
ครับภาพยนตร์ครับ
ครับ ครับโอ้อ่อนน้อมถ่อมตนครับ เอฟ ซี หลายเด้อครับนี่ครับครับผมสู้ๆนะน้องนกจิ๋วได้เด้อนกน้อยเด้อ
ที่หลาเดี๋ยวเบิ่งก็ได้
อย่าอย่า
หลาเดี๋ยวเบิ่งก็ได้
<laughs>
สู้ๆนะ
นกยังกับนกจิ๋วมันบ่ฮะ
นกจิ๋ว
อ๋อเขาจะเขาจะว่านกน้อยมันจะไปซ้ำเพิ่นเนาะ <laughs> นกจิ๋วดีกว่านะครับแก้วแก้วลูกโอเคครับครับไปนะครับ